สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher แอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเราไปร้องเพลงนกกระจิบกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นั่นนก บินมารีบๆนกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมารีบๆนกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว มานับจำนวนกันนะคะ เด็กๆช่วย teacher นับกันนะคะ มะเขือยาวหนึ่ง one มะเขือเทศหนึ่ง สอง สอง two แครอทหนึ่ง สอง สาม สาม three สับปะรดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ four สตรอเบอรี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า five กล้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก six แอปเปิ้ลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด seven ส้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด eight แตงโม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า nine ทุเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ten เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะคนเก่ง เด็กๆคนเก่งอ่านโจทย์ตาม teacher นะคะ จงโยง ตัวเลขไปหาภาพและระบายสี ตัวเลขนี้คือเลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เลขห้าค่ะ ให้เด็กๆไปหารูปภาพที่มีค่าและจำนวนเท่ากับเลขห้ากันนะคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือรูปเรือใบนั่นเองที่มีค่าและจำนวนเท่ากับเลขห้าค่ะ เราลองมานับกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วให้เด็กๆโยงตัวเลขไปหารูปภาพได้เลยค่ะ เหลืออีกสามข้อ เด็กๆคนเก่งลองไปฝึกทำกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาร้องเพลงนกกระจิบและทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมกันนะคะ Are you ready? Yes, we are. One, two, three. นั่นนก บินมาริบลิบ นกกระจิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัว เก่งมากค่ะ เด็กคนเก่งเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้ชแอนขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ